หมวยพาแชนมาแผนกฉุกเฉินโรงพยาบาลนะคะ แชนเขาปวดหลังมากเลยอะ
Mm.
ปวดหลังแล้วก็ปวดลงไปที่ขาด้วยอะ เลยต้องมาลองว่าเป็นอะไรมากหรือเปล่า อ๋อ
Ja, hej då.
อ๋อให้ดองให้สันเหรอ แกปวดหลังมากเลยอะสงสารอะหลังเบี้ยวเลยอะทุกคน <laughs> หลังเอียงเลย แกจะเดินเข้าไปข้างในคนเดียวนะ หมวยกับทูบีอัสจะไปร้านในเมืองแป๊บหนึ่งนะคะ ตอนนี้ก็มาส่งแชนนะคะ ที่แผนกฉุกเฉินนะ เดี๋ยวแกเดินเข้าไปเองนะ เพราะว่าโรงพยาบาลที่นี่ส่วนมากเขาไม่ให้คนแบบไปเยอะอะที่แผนกฉุกเฉินนะคะ นี่ลูกชายกำลังหัดขับรถในเมืองนะคะ เดี๋ยวตอนนี้เราจะไปลูกชายจะไปซื้ออุปกรณ์โทรศัพท์แล้วหมวยก็จะไปดูกำไลข้อมือนะ เพราะว่าเมื่อวานนี้เป็นงานเลี้ยงวันเกิดนะคะ แล้วทีนี้ก็ได้เงินมา
Lägga ner telefonen.
2,500 โครนนะคะ ก็ตีเป็นเงินไทยเกือบหมื่นนะเนาะ พี่สาวแล้วก็พี่ชายแล้วก็ย่านะ เขาเพิ่งให้เป็นของขวัญอะวันเกิดนะคะ เป็นเงินเช็คเงินนะคะ ที่เป็นคูปองเราไปซื้อเป็นแลกเป็นของได้อะไรเงี้ยทุกคน เดี๋ยวจะไปดูนะ จะได้กำไลสวยๆมาใส่หรือเปล่า หรือว่าเป็นข้อมืออะไรเงี้ยทุกคนนะ เอารถไปจอดตรงนี้นะคะ ที่จอดรถนะ วันนี้เป็นวันอาทิตย์นะคะ ในตัวเมืองก็คนจะไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่นะวันอาทิตย์นะ นี่ในเมืองนะคะ รถน้อยมากเลย ตรงนั้นเป็นร้านซูชินะคะ ตรงนั้นนะซูชิ
Vart ska jag parkera då?
เอา det spelar ingen roll.
Alltså här eller där uppe eller?
Jag kan parkera här då.
Mm. Ja, där lär du betala då.
Mm. Mm.
Mm.
Mm. Har du en app eller?
Nej.
เมื่อกี้เข้าไปซื้อกำไลข้อมือมาแล้วนะคะทุกคน ทูบีเอสก็ได้แหวนมาวงหนึ่ง <laughs> หมวยก็แหวนได้วงหนึ่งเขาเซลล์อะทุกคน 70% นะแหวนนะ มันเป็นกำไลอะกำไลทองแต่แหวนเป็นแหวนเขาเรียกอะไรอะโรเซียทองเขาเรียกอะไรอะทองชมพู rose gold อ้าวใช่ <laughs> ทองชมพู <laughs> เนี่ยทุกคนกำไลนะ ได้มาเป็นลักษณะแบบนี้นะคะ นี่อันนี้เซลล์ 20% นะคะ นี่กำไลทองเนาะ เซลล์ 20% ก็ราคาเต็มก็ 8,000 8,400 หมวยได้มาในราคาเท่าไหร่ 20% 6,000 กว่านะคะทุกคนเนี่ย 6,000 สวีเดนนะ <laughs> ได้เงินเป็นของขวัญนะคะ ก็เราก็ต้องเพิ่มไปด้วยเนาะได้เงินเป็นของขวัญ2,500นะคะหมวยก็เพิ่มเงินไปเองด้วยนะคะ นะ จ่ายไปเอง 3-4 พันนะคะ นี่แล้วนี่ แหวนนะคะลดราคาเซลล์ค่ะ วงนี้แค่300 โครนนะคะ จากราคาเดิม1,000อ่ะ มันมี เขาเรียกอะไรอ่ะแหวนวงเล็กๆก็มีจี้ เป็นเพชรด้วยนะคะ เล็กๆ มองไม่เห็นมั้ง โอเค เดี๋ยวตอนนี้จะพา ไม่ใช่หมวยพาไปหรอกทูเบียสก็จะพาไปกินซูชินะคะ ชูชิ ที่ในเมืองเดี๋ยวไปร้านในเมืองร้านนี้นะ คนนั่งเยอะมาก ข้างในเมือง นะคะร้านอินเดียนะคะ กำลังมานั่งรอสั่งซูชินะคะ ที่ร้านอินเดียนะ ในตัวเมืองนะคะ ลูกชายอยากกินนะเราก็เลยมา สั่ง เขาอยากกินแต่เขาไม่อยากมานั่งในร้าน เราสั่งไปกิน เดี๋ยวไปหาที่กินข้างนอกเอานะคะ เดี๋ยวเราจะไปหาที่นั่งกินกันนะคะ <laughs> ทูบีอัสเดินข้างหน้านะ เนี่ยร้านเขาก็มีที่ให้นั่งนะ แต่ว่าลูกชายไม่อยากจะนั่งอะนะ ไม่เป็นไร เดี๋ยวไปนั่งกิน ตามทะเลตรงนู้นก็ได้ค่ะทุกคน ด้านหน้าเป็นทะเลนะคะ เนี่ยนะ ในตัวเมืองอะนะ วันนี้วันอาทิตย์คนไม่เยอะค่ะ คนน้อยมากที่นี่ เป็นแบบเหมือนคอนโดนะคะ เราสามารถซื้อได้นะ แต่ว่าราคาสูงมากอะคอนโดที่นั่นเพราะว่าติดทะเลนะคะ อันนี้ก็เป็นร้านอาหารนะคะ เป็น ซูชิของทูบิยัสนะคะ เขาเรียกว่าอะไรลูก อะโวคาโด นี่จ้ะ น่ากินเนาะ นี่ของหมวยเป็นหน้าตาเป็นแบบนี้นะคะ นี่ โอเค เดี๋ยวเรามากินกันเลยดีกว่า หิวแล้ว โอเคอะทุกคน เดี๋ยวเรามาชิมกันเลยดี เดี๋ยวเรามาชิมกันเลยดีกว่านะคะ กินในรถนะคะทุกคน กินในรถ ชิมอันไหนก่อน ชิมอันนี้ก่อน ตัวนี้ก่อนแล้วกัน นี่จ้า น่ากินไหม อร่อยมากเลยค่ะทุกคน เดี๋ยววันหลังหมอจะต้องพาแม่มากินดู อร่อยอ่ะ เบียร์ Den här lax. Jättegod den. Vill du smaka? นี่เรามาชิม กุ้ง กุ้งก็น่ากิน อุ้ยหล่นหมดเลย <laughs> หล่นหล่นหล่น นี่โอเค กุ้งนะคะ อร่อย ขอขิงดองด้วย อร่อยค่ะทุกคน อร่อยมากเลย ชิ้นนี้จะชิม นี่นะจ๊ะ นี่หน้าตา น่ากินไหม อร่อย ตัวสุดท้ายอันนี้ อะโวคาโดนะคะ คำโตๆใหญ่ๆ จะรอดไหมเนี่ย จะรอดไหม เนี่ย อะโวคาโดก็อร่อย
ตอนนี้หมวยกลับมาถึงบ้านแล้วนะคะ ก็พาแชนไปหาหมอมานะ หมอเขาก็ตรวจเช็ค แล้วเขาก็บอกว่ามันเป็นเหมือนแบคทีเรียนะคะเขาว่า เพราะว่าแชนก็มีแผลที่ขานะคะ ขา แล้วทีนี้ก็เป็นแบบ อย่างเมื่อวานเนี้ยมันมีเหมือนแบบเป็นผื่นแดงๆขึ้นมาที่ด้านในของขานะคะ ทั้งแถบยาวจาก ขาน่องด้านบนนะคะ ถึงลงที่ขาล่างนะ ลงหัวเข่าลงไปอีกนะคะ ก็เลยพาแกไปหาหมอนะคะ akut นะคะ ก็ akut ก็เป็นแผนกฉุกเฉินนะ เขาก็บอกว่าเป็นแบบแบคทีเรียนะคะ ที่แผลที่นี่มันเข้าไป ที่กล้ามเนื้อนะคะ ก็เลยมันเป็นผื่นแดงๆอะนะ เขาก็ให้ยามานะคะ ให้ยามากินนะ เป็นยา เหมือนยาเพนิซิลลินเหรอเขาเรียกอะไรอะ ต้านแบคทีเรียนะคะ ก็ให้มากินนะก็เมื่อกี้พาไปซื้อที่ร้านหมอมานะคะ เป็นชื่อยาอะไรก็ไม่รู้นะ แล้วแกก็ซื้อยาแก้ปวดมาด้วยสำหรับหลังนะ แต่หลังอ่ะเขาไม่เช็คอะไรให้เลยนะ เขาบอกให้เราไป พยาบาลเขาเรียกอะไรอะไปอนามัยเขาเรียกอนามัยนะคะ พรุ่งนี้นะฉันก็ต้อง โทรไปจองเวลาที่อนามัยไปเช็ค เกี่ยวกับหลังที่แกปวดนะคะ นั่นแหละมาอัปเดตอาการที่พาแชนไป หาแผนกฉุกเฉินมานะคะ แต่หมวยไม่ได้เข้าไปด้วยนะ เพราะว่า มันที่สวีเดนนะเหมือนแบบถ้าไม่เป็นอะไรมากเขาไม่ต้องการให้คนนอกเข้าไปนะเขาต้องการให้แบบคน ที่ป่วยเข้าไปคนเดียวนะคะ โอเค ยังไงก็ต้องขอทุกคนลาไปก่อนนะคะ คลิปนี้ เดี๋ยวมาเจอกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะ วันนี้ไปแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ